บทที่ 853 กระแสน้ำวนสีฟ้าปรากฏขึ้นต่อหน้าเทพเจ้าอสูรมังกรคริสตัล ดวงตาของจริงจริงหรี่ลงและร่างของเทพอสูรก็หายไปอย่างรวดเร็ว และเกราะยักษ์สีทองก็ถูกครอบครอง หอกยาวสีน้ำเงินทองชุดเดียวกันควบแน่นในมือของเขาทันที และพุ่งเข้าหากระแสน้ำวนธาตุลม คังคงเหินยกมือขวาขึ้นอีกครั้งและชี้ไปข้างหน้า กระแสน้ำวนขององค์ประกอบลมระเบิด และความรู้สึกที่ว่าลมและคลื่นที่เติมในอากาศไม่ได้อ่อนแอไปกว่าการตัดช่องว่างภายใต้พลังของอวกาศ มงกุฎแพลตตินัมควบแน่นบนหัวของจริงๆและหนีเข้าไปในพื้นที่ขนาดเล็กอื่นด้วยพลังแห่งอวกาศและรอดพ้นจากการโจมตีของคังคงเหินเท่านั้น ราชาปีศาจเสียงแตกเจ้าแห่งกฎธาตุลมเป็นที่แน่ชัดว่าจักรพรรดิมังกรทะลวงฟ้าได้รักษาอาณาเขตของเขาที่เกี่ยวข้องกับกฎธาตุลมในกลุ่มมังกรแตกก่อนการล่มสลายของมังกรฟ้าแตกธาตุลมมีการควบคุมดังกล่าว และนี่ก็หมายความว่าในเวลานี้จักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณสามารถควบคุมพลังของกฎดาวด้วยการควบคุมท้องฟ้าที่แตกร้าวมีมากถึงสอง ในวิหารมังกรต้นไม้ที่กว้างใหญ่ยังคงเติบโตและความผันผวนของจิตสำนึกนั้นกว้างใหญ่ บังคับให้จริงๆออกจากพื้นที่ที่ถูกควบคุมโดยเผ่านกยูงโดยตรงเธอไม่ใช่เหมยกงจือไม่ใช่องค์ประกอบอวกาศของดาวฝ่าหลันโดยธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมองค์ประกอบอวกาศเหมือนแขนอย่างที่เธอทำ คังคงเหินเห็นรอยยิ้มขี้เล่นบนใบหน้าที่บอบบางและบอบบางของจริงๆเมื่อเธอเผชิญกับผลกระทบของกลุ่มต้นไม้กลุ่มใหญ่ เถาวัลย์สีน้ำเงินทองที่ไม่มีการผันผวนของสายเลือดก็เพิ่มขึ้นจากพื้นดิน ปล่อยกรงสีน้ำเงินทองมากกว่า100กรงในทันที ควบคุมต้นไม้ทำลายวิญญาณทั้งหมด จิตสำนึกของราชาศักดิ์สิทธิ์เหนือกว่าดาวดวงนี้แล้ว และเธอก็ใช้สายเลือดพืชเดียวกันเพื่อต่อต้านจักรพรรดิปีศาจคริสตัลนี้ไปเกิดใหม่ มีปัญหากับสมองที่เกิดใหม่ของเขาบ้างไหม จิตสำนึกเผชิญหน้าและหลังจากตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน เมื่อแยกวังมังกรออกเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ จักรพรรดิองค์แรกของดาวฟ้าหลันแม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่ในระดับของจักรพรรดิในตอนนี้ คุณคิดว่าเธอจะทำสิ่งที่ไร้ประโยชน์หรือไม่ ท่านหลอดคุณมีปัญหากับจิตใจของคุณหรือไม่ ถังซานล้อเลียนจิตสำนึกของพระเจ้าราชาเป็นที่พึ่งที่ใหญ่ที่สุดของจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณ และเป็นข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของเขาด้วย ภายในวังมังกรแบรนด์จักรพรรดิเงินครามที่เป็นแก่นแท้ของงวงล้อแสงสายเลือดของจริงๆเปล่งประกายเจิดจ้าความวุ่นวายแบบหนึ่งพลังของกฎโบราณได้เติมเต็มจักรพรรดิเงินครามทั้งหมด ต้นไม้ทำลายวิญญาณแตกสลายในทันที และลมหายใจของจริงๆในขณะนั้นก็ปีนขึ้นไปถึงระดับที่เท่ากับระดับของคังคงเหิน กฎดั้งเดิมเธอฟื้นกำลังแล้วเหรอผู้ทำลายวิญญาณจักรพรรดิสวรรค์รู้สึกตื่นตระหนกทันทีเมื่อรู้สึกถึงลมหายใจของจริงๆในขณะนี้ ในฐานะอดีตจักรพรรดิองค์แรกของดวงดาวสีน้ำเงิน ยุคที่เป็นของจริงๆอยู่ได้ 3,000 ปี มันยาวนานกว่ายุคที่เป็นของจักรพรรดิซีโวที่สองในสมัยโบราณเสียอีกและประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือกฎหมายที่จริงๆเข้าใจไม่ใช่กฎระนาบใดๆที่เป็นของระนาบพักแต่เป็นที่มาของพรรคพวกกฎแห่งความโกลาหล นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงระดับจักรพรรดิมังกรคริสตัลองค์นี้ยังคงมีอำนาจทุกอย่างและดูถูกจักรพรรดิทำไมความสูงของจักรพรรดิจึงเหนือกว่าบรรพบุรุษกอบลินทั้งสองได้และทำไมเมื่อจักรพรรดิมังกรยังมีชีวิตอยู่จึงไม่มีใครอื่นแข่งกันทั้งทวีปกล้าสร้างกระแส การมีอยู่ของดาวดวงนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นความพยายามบนดาวพยายามจะดูว่าระดับพระเจ้าคิงสามารถเกิดมาพร้อมกับแหล่งกำเนิดของเครื่องบินตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็ยังล้มเหลวอยู่การเจรจาระหว่างแทงซานและสายฟ้าเกิดขึ้นดังที่ถังซานกล่าวดาวที่มีพลังเท่ากับดาวฟ้าหลันมันยากเกินไปที่จะสร้างคนที่แข็งแกร่งที่สามารถนำดาวทั้งหมดไปสู่ระดับเทพได้ วงล้อแสงสีทองยังคงหมุนอยู่ข้างหลังสมองของจริงๆโดยอาศัยพลังที่วุ่นวายภายในจักรพรรดิเงินครามก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอที่จะควบคุมกฎแห่งความโกลาหลของดาวฟ้าหลันได้ชั่วครู่ พลังกดขี่ของจักรพรรดิมังกรคริสตัลออกมาอีกครั้งและจริงๆไม่มีรอยหมึกอีกต่อไปตามข้อมูลที่ถังซานทิ้งไว้กรงเล็บของมังกรคริสตัลถูกควบแน่นด้วยพลังเก้าสีอย่างต่อเนื่องและร่างของคังคงเหินก็ปฏิบัติตามการเช็ดเก้าสีการปรากฏตัวของพลังของสีเริ่มสั่นเล็กน้อย การแสดงออกของจริงๆค่อยๆน่าตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆกับการปรากฏตัวของพลังเก้าสีนี้สิ่งที่เธอรู้สึกคือโลกใหม่เอี่ยมสถานที่ที่อยู่เหนือตัวเอง สติค่อยๆเลือนลางสติสัมปชัญญะแผ่ขยายออกไปหลายพันไมล์และในใจกลางของแดนเทพแห่งแดนมังกรศักดิ์สิทธิ์ชายผู้สวมอาภรณ์อันสง่างามควบแน่น หญิงผมสีฟ้าที่อยู่ข้างๆเธอเห็นว่าสามีไม่สนใจเธอจึงหันกลับมากัดเขาอย่างดุเดือด ส่วนอยู่เจ้าไม่ฟังคำพูดของข้าด้วยหรือวงเวียนเทพผู้ยิ่งใหญ่เพียงกล่าวว่าพวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับข่าวของปู่แล้ว อสูรเทพยังบอกด้วยว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา ถังซวนอยู่รู้สึกได้ถึงรอยฟันบนใบหน้าของเขาด้วยใบหน้าเศร้าซึ่งความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้ามังกรในอาณาจักรมังกรอยู่ที่ไหน ซิ่วซิ่วฉันไม่ได้หยุดฟังคุณในตอนนี้ฉันแค่รู้สึกถึงลมหายใจของกรงเล็บมังกรในเวลาและสถานที่อื่น กรงเล็บมังกรไปซิ่วซิ่วตกตะลึงเล็กน้อยนั่นแค่ผู้อาวุโสตีเถียนกับแม่และพ่อไม่ใช่เหรอ ที่จริงแล้วคุณปู่ก็จะบทที่854ทำไมคุณไม่รู้เร็วกว่านี้คุณไม่รู้หรอกว่าพ่อคิดถึงคุณปู่และคนอื่นๆมากแค่ไหนไปซิ่วซิ่วตบก้นถังซวนอยู่แล้วตะโกนอย่างโกรธจัดตะโกนอย่างโกรธจัด ด้วยการกำเนิดของกรงเล็บมังกรอย่างต่อเนื่องร่างกายของจริงๆเริ่มค่อยๆปรากฏเป็นความสง่างามของมังกรที่ไม่ได้ปลอมตัวและใบหน้าของเธอก็ค่อยๆเจ็บปวด แม้กระทั่งกับภูมิหลังของเธอที่เป็นจักรพรรดิองค์แรกของดาวสีน้ำเงินก็ยังยากที่จะแบกรับพลังของเทพเจ้ามังกรไม่ต้องพูดถึงว่าด้วยความช่วยเหลือจากข้อมูลที่แทงซานพูดเธอแค่เลียนแบบพลังของคริสตัล ตามความคิดดั้งเดิมของถังซานแม้ว่าจริงๆจะไม่ฟื้นความแข็งแกร่งของอดีตจักรพรรดิคริสตัลของจริงๆแต่ด้วยรัศมีของจักรพรรดิเงินครามและการจำลองพลังของเทพมังกรแม้แต่ลมหายใจของเทพมังกรเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วทำลายฟ้าระงับและฟื้นฟูจิตสำนึกเดิม แต่ในขณะที่พลังของเทพมังกรถูกจำลองโดยจริงๆสิ่งทั้งหมดก็เริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในอาณาจักรแห่งเทพเจ้ามังกรถังซวนอยู่ได้ปลดปล่อยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อแผ่ขยายไปสู่เวลาและพื้นที่ที่เขาตระหนักภายใต้การกระทำร่วมกันของกฎแห่งการสร้างสรรค์และการทำลายล้างของจักรวาลทั้งสองพลังของก้าวสีบนจริงๆบนดาววิเศษก็อิ่มขึ้นเรื่อยๆหยุดการเชื่อมต่อระหว่างสายเลือดของคุณเองถังซานตะโกนอย่างโกรธแค้นในใจจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ในจิตใจของจริงๆสั่นสะเทือนวงล้อแสงสายเลือดถูกถอดออก และสิ่งนี้หยุดการมาถึงของสายเลือดเทพมังกรอย่างสมบูรณ์หากการจำลองดำเนินต่อไปคาดว่าร่างกายของจริงๆจะแตกเป็นเสี่ยงๆเพราะมันไม่สามารถทนต่อพลังสายเลือดที่น่าสะพรึงกลัวได้ ในเวลาเดียวกันเสียงของเหมยกงจือก็ดังก้องอยู่ในใจของถังซาน พี่ซานทุกอย่างพร้อมแล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ถึงเวลาให้จักรพรรดิสวรรค์ผู้ทำลายวิญญาณชำระราคา หลังจากที่รัศมีของสายเลือดกลับมาที่ศีรษะของเขาแท้งซานควบคุมตรีศูลสีทองและเงาก็เต็มท้องฟ้าและจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณก็ตอบสนองทันทีและพยายามหลบหนีแต่ทั้งหมดนี้กลายเป็นฟองสบู่ภายใต้อำนาจของใบยุงเวลาสบายๆ การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณของแท้งซานนั้นต่ำกว่าจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณเล็กน้อยแต่ด้วยพรของเทพสมุทรและการเสริมประสิทธิภาพของแสงเทพสมุทรโดยอาศัยภูมิหลังของราชาเทพในขณะนี้จะต้องพาเขาไปโดยสมบูรณ์บทขยี้ ดอกจัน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 วงกลมของรัศมีสีทองพุ่งเข้าหาจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณกฎสมบูรณ์ขององค์การจัดตั้งพายุที่ไม่แน่นอนยังถูกจัดตั้งขึ้นต่อหน้าจักรพรรดิสวรรค์ผู้ครอบครองจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของราชาเทพแม้ว่าเขาจะใช้อาวุธที่เร็วที่สุดแล้วก็ตามความเร็วอยู่ไกลแต่ก็ยังต้องทันพายุที่ไม่แน่นอน อัญประกาศคู่คุณบังคับฉันเมื่อผู้ทำลายวิญญาณสวรรค์แห่งสวรรค์ได้กัดฟันจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของระดับราชาเทวะก็แผ่ขยายไปทั่วเมืองมังกรลอยน้ำเนื่องจากวันนี้เขาไม่สามารถหลบหนีได้เขาจะฝังมังกรผ่าฟ้าทั้งหมดแคลนกับเขา แสงสีขาวสีเงินกระพริบครู่หนึ่งและจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณก็ตกตะลึงพร้อมๆกันภายใต้จิตสำนึกของเขาเขารู้สึกเพียงความว่างเปล่าแม้ว่าจะมีความลึกลับซ่อนอยู่ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการเข้าสู่พื้นที่ลึกลับแบบนั้นระดับพลังของเวลาและพื้นที่ของอีกฝ่ายนั้นสูงมากแม้ว่าจิตสำนึกของเขาจะเข้าสู่อาณาจักรแห่งราชาแห่งทวยเทพก็ตาม รัศมีสีทองปกคลุมราวกับว่ามันสามารถกดทับคนทั้งโลกได้ จริงๆทนความเจ็บปวดจากการถูกฉีกทั่วร่างกายของเธอและเดินตามถังซานออกไปนอกความวุ่นวายที่ไม่รู้จบเป็นครั้งแรกมองไปที่จักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณซึ่งถูกระงับโดยความสับสนวุ่นวายอย่างสมบูรณ์เจตนาฆ่าที่รุนแรงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ขัดขวางกิจการภายในของเผ่ามังกรของฉัน ถังซานฆ่าเขาหรือถ้าฉันไม่ฆ่าเขาฉันจะฆ่าคุณ จริงๆยังคงพูดด้วยความโกรธ การดำรงอยู่ของเขาเกี่ยวข้องกับรากฐานของจักรวรรดิและเขายังต้องควบคุมกฎของสิ่งมีชีวิตวิญญาณต้นไม้ของดาวฟ้าหลันด้วย หากฉันฆ่าเขาโดยตรงฉันเกรงว่ามันจะส่งผลต่อแหล่งที่มาของดาว ถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้เขาไม่คิดว่าพลังของเทพเจ้ามังกรจะทำให้จริงๆรับภาระหนักขนาดนี้เธอคงไม่ได้รับอนุญาตให้เลียนแบบได้ถ้าเธอรู้ก่อนหน้านี้ คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ จริงๆเอียงศีรษะและเหลือบมองถังซานวิญญาณต้นไม้ในอาณาจักรรีเชนนอกเหนือจากเผ่าต้นไม้ยังมีเผ่าอื่นพรสวรรค์ของพวกเขามีความเป็นต้นฉบับมากกว่าเผ่าต้นไม้คุณตัดมันออกในเวลานี้และภายในเวลาไม่กี่วันปรมาจารย์จะกลายเป็นจักรพรรดิอย่างแน่นอน เอาละฟังนะถังซานสอดตรีศูลเทพสมุทรเข้าไปในหน้าอกของจักรพรรดิสวรรค์ผู้ทำลายวิญญาณโดยตรง การบีบบังคับของสิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดนี้ผลิบานในร่างของจักรพรรดิทำลายวิญญาณและพลังแห่งกาลเวลาหยินและหยางถูกฉีดเข้าไปตามตรีศูลแห่งเทพสมุทรและอย่างหลังไม่สามารถแม้แต่จะเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของเขาแอลมันก็ถูกเป่าโดยตรงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในพายุปั่นป่วน วิญญาณสีน้ำเงินกลุ่มหนึ่งหนีการกดขี่ของพายุไม่แน่นอนในทันทีและหนีไปไกลในระดับของจักรพรรดิโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิญญาณและอสุรกายความตายของร่างกายไม่สามารถส่งผลกระทบสำคัญกับพวกเขามีเพียงวิญญาณการทำลายล้างทั้งหมดคือการตายที่แท้จริง ภายใต้ดวงอาทิตย์แห่งท้องทะเลความกว้างใหญ่ของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของแท้งซานถูกระงับในทิศทางขององค์การหลบหนีของจักรพรรดิวิญญาณที่ทำลายจิตวิญญาณ ด้วยตำแหน่งของพระเจ้าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของแท้งซานนั้นไม่สามารถจินตนาการได้อย่างสมบูรณ์การแสดงความอ่อนแอและการยับยั้งครั้งก่อนทั้งหมดเพื่อให้เหมยกงจือมีเวลามากพอที่จะปกป้องทั้งตระกูลมังกรแยกนภา ภายใต้อำนาจแห่งความโกลาหลวิญญาณของจักรพรรดิแห่งวิญญาณผู้ทำลายวิญญาณจักรพรรดิสวรรค์ถูกชำระล้างและในลานของบรรพบุรุษในใจกลางของทวีปเสาหลักจักรพรรดิสวรรค์อีกแห่งถูกดับลงแต่เสาหลักสวรรค์ของจักรพรรดิผู้สังหารวิญญาณไม่ลุกขึ้นมันคือเห็นได้ชัดว่ามีคนตัดหัว บทที่855จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รู้สึกว่ามีการคลายของดวงตาในการก่อตัวของจักรพรรดิและรีบควบคุมพลังแห่งโชคเพื่อเติมเต็มด้านนั้นและจิตสำนึกของเขายังคงสำรวจอยู่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่และไร้ขอบเขต เขามีแผนดังกล่าวด้วยหากพลังของพรรคพวกในอนาคตไม่เต็มแล้วเขาจะพบว่าเครื่องบินลำที่อ่อนแอกว่าพรรคพวกจากจักรวาลผ่านการก่อตัวของจักรพรรดิและนำไปสู่อาณาจักรดวงอาทิตย์เมื่อวิญญาณ สัตว์ประหลาดและดาวอีกดวงหายไปเขาสามารถเพลิดเพลินกับประโยชน์ของชาวประมงและส่งเสริมดาวฟ้าหลันให้กลายเป็นอาณาจักรแห่งเทพเจ้า เป็นเพียงว่าเขาไม่เคยคิดว่าการออกแบบนี้ถูกบังคับให้ใช้แผนกับมอนสเตอร์เพื่อใช้บนศีรษะของมนุษย์ หลังจากฟื้นสติได้ชั่วครู่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ยังคงค้นหาดาวที่เขาต้องการสำรวจต่อไป จริงๆ เหมยกงจือและถังซานมองดูต้นไม้วิญญาณท้องฟ้าสีฟ้าที่ส่องประกายในมือของฝ่ายหลังพร้อมๆกันดวงตาของจริงๆเผยให้เห็นถึงความปรารถนาบางอย่าง แม้ว่าพวกเขาจะตกอยู่ในอาณาจักรราชาเทพ เนื่องจากสติสัมปชัญญะของพวกเขา อย่างน้อยในระดับสูงสุดของจักรพรรดิหากสามคนแบ่งกลุ่มวิญญาณต้นไม้นี้จิตสำนึกของคนสามคนจะมีโอกาสก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่ง แต่ถังซานก็กำจัดวิญญาณต้นไม้ทันทีหลังจากการสังเกตช่วงสั้นๆเห็นได้ชัดว่าเขาดูไม่เหมือนวิญญาณต้นไม้ที่กลืนจักรพรรดิสวรรค์ผู้ทำลายวิญญาณ การเพาะปลูกของเราได้รับการปรับปรุงอย่างมากด้วยความช่วยเหลือของแกนกลางของดาว มันจะไม่เป็นประโยชน์กับเรามากนักโดยการดึงต้นกล้าออกมามากเกินไป เก็บสิ่งนี้ไว้ก่อนฉันมีประโยชน์อย่างอื่น ถังซานกล่าว พลังของเก้าสีนั้นแท้จริงแล้วคืออะไร เจ้าบอกฉันเพียงว่ามันเป็นสายเลือดที่ยอดเยี่ยมของตระกูลมังกร ตระกูลมังกรชนิดใดที่ฉันไม่สามารถแบกรับมันได้ในตอนนี้ จริงๆถามด้วยความสับสนกับการมาถึงของกรงเล็บมังกรพลังของเทพมังกรได้โค่นล้มความรู้ความเข้าใจของตระกูลมังกรอย่างสมบูรณ์ ในความรู้สึกของเธอตัวตนที่มีอำนาจทุกอย่างเป็นจุดสูงสุดของเผ่ามังกรบนดาวดวงนี้แล้ว แต่จากลมหายใจในตอนนี้แม้จะอยู่ในสถานะสูงสุดก็ตามเขาต้องเผชิญหน้ากับเจ้าของสายเลือดมังกรเก้าสี เขาอาจจะรับแรงกดดันไม่ได้ สนใจไหมนั่นคือการมีอยู่ของโลกของฉันด้วย หลังจากที่เรากลับไปยังโลกนั้น คุณจะมีทางเลือกที่จะไปที่นั้นตามความคิดดั้งเดิมของฉัน คุณต้องอยู่ในอาณาจักรเทพนั้น ถังซานยิ้มคนเดียวลักษณะของจักรวาลเผ่ามังกรถูกแสดงออกมาถึงที่สุดที่นี่ สายเลือดมังกรคริสตัลของจริงๆเพียงพอที่จะกลายเป็นจุดสุดยอดในดาวฟ้าหลันแต่จริงๆแล้วมันเป็นดวงจันทร์ที่สว่างไสวของหิ่งห้อยเมื่อเทียบกับดาวมังกร ในแดนเทพมังกร ถังซวนหยูยืนอยู่ด้านหน้าศูนย์กลางของอาณาจักรเทพ ดวงตาของเขาหรี่ลงเมื่อเขาคิดว่าเขากำลังจะเสร็จสิ้นการสื่อสารกับเวลาและพื้นที่นั้น การรับรู้นั้นก็หายไปเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ต้องการให้เขามาสู่อดีต ถ้าเป็นคุณปู่คุณไม่อยากขึ้นดาวในที่ที่เขาอยู่หรือ ฟังพ่อนะดาวที่คุณปู่ตั้งอยู่ยังคงเป็นเวลาและสถานที่เมื่อหลายพันปีก่อน ดวงตาสีฟ้าของถังซวนอยู่เช่นเดียวกับแท้งซานแสดงความคิด ในวิหารมังกรทุกคนในที่นั่งสูงของจริงๆผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาคือคังคงเหินผู้ซึ่งบุกทะลวงไปถึงระดับจักรพรรดิและกลุ่มผู้อาวุโสของตระกูลมังกร คังคงเหินมองไปที่สาวคริสตัลที่ส่องประกายด้วยท่าทางที่ซับซ้อน เหตุผลที่เขาตกลงที่จะช่วยให้เขาบุกเข้าไปในจักรพรรดิคือการนำมังกรเพื่อฟื้นพลังบางอย่างภายในกลุ่มมังกร แต่เขาไม่ได้คิดถึงแก่นแท้แห่งสวรรค์ดูดวิญญาณหวงหุ้ยใช้โอกาสโดยตรงในการเป็นจักรพรรดิเพื่อควบคุมตนเอง ตั้งแต่นั้นมาจิตสำนึกของเขาก็วุ่นวายอย่างสมบูรณ์ และทันใดนั้นก็มีการบีบบังคับสุดโต่งที่ทำให้เลือดของเขาเดือดพล่าน และมีเพียงการถดถอยเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เขาฝ่าการควบคุมของจักรพรรดิทำลายวิญญาณ ออร่าตระกูลมังกรนั้นเป็นออร่าเทพเจ้ามังกรโดยธรรมชาติที่จริงๆปล่อยออกมาก่อนที่ออร่าเทพเจ้ามังกรในฐานะสมาชิกของเผ่ามังกรในขณะนี้คังคงเหินไม่มีความปรารถนาที่จะโต้แย้ง คังคงเหินคุณกลายเป็นจักรพรรดิแล้ว จากนี้ไปคุณจะทำผิดซ้ำซากของบรรพบุรุษไม่ได้ คุณต้องทำงานอย่างหนักกับอสูรดำเพื่อปกป้องเผ่ามังกร คุณสาบานได้ไหม ตระกูลมังกรแต่กล้าวคังคงเหินสาบานด้วยเลือดว่าจะปกป้องเผ่ามังกรภายใต้มงกุฎของปีศาจทมิฬด้วยความแข็งแกร่งตลอดชีวิต หากมีการละเมิดใดๆสายเลือดจะกินมัน คังคงเหินให้คำสาบานเลือดด้วยความเคารพ เมื่อรู้สึกถึงรัศมีของเทพเจ้ามังกรที่เล็ดลอดออกมาจากจริงๆเขามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในวิธีที่บรรพบุรุษของเขาทำ หรือตอนนี้เขาเชื่อว่าคำพูดของจริงๆเป็นความจริง ฝ่าบาทคริสตัลคุณไม่คิดจะกลับมาดูแลตระกูลมังกรหรือ คังคงเหินถามจริงๆด้วยความคาดหวัง แม้ว่าทัศนคติของตระกูลมังกรแครกคองที่มีต่อจักรพรรดิมังกรคริสตัลจะไม่ค่อยดีนัก แต่คุณต้องรู้ว่าเธอช่วยตัวเองให้พ้นจากเงื้อมมือของจักรพรรดิผู้ทำลายวิญญาณในขณะนี้ ผู้หญิงที่สง่างามและสดใสบนบัลลังก์ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมีความรักเป็นพิเศษต่อเขานอกเหนือจากการยอมจำนน อย่างไรก็ตามหากในเวลาต่อมาคังคงเหินบอกจักรพรรดิองค์อื่นเกี่ยวกับความรู้สึกในปัจจุบันของพวกเขา คาดว่าจักรพรรดิส่วนใหญ่จะบอกเขาว่าพวกเขาก็มีเช่นกัน